สวัสดีค่ะ วันนี้ครูอ้อมาอ่านนิทานเซน เสนอเรื่อง ความสุขอยู่หนใด มีชายอยู่3คน สีหน้าเต็มไปด้วยความกลัดกลุ้ม เนื่องเพราะปัญหาที่แก้ไม่ตก จึงได้ไปขอคำชี้นำจากอาจารย์เซนอูเต๋อ เมื่อได้พบก็เอ่ยถามอาจารย์เซนว่า มีหนทางใดที่จะทำให้พวกเรามีความสุขในชีวิต อาจารย์เซนถามกลับไปว่า พวกท่านแต่ละคนมีชีวิตอยู่เพื่ออะไร คนแรกตอบว่า ข้ามีชีวิตอยู่เพราะไม่อยากตาย คนต่อมาตอบว่า ข้ามีชีวิตอยู่เพื่อมีลูกเต็มบ้านหลานเต็มเมือง ยามแก่เฒ่าแวดล้อมไปด้วยลูกหลาน คงเป็นสุขยิ่งนัก คนสุดท้ายตอบว่า ข้ามีชีวิตอยู่เพื่อเป็นที่พึ่งให้กับคนในครอบครัว ตอนนี้ทุกคนต้องพึ่งพาข้า ดังนั้นข้าจึงไม่อาจตาย เมื่อได้ฟังเหตุผลในการมีชีวิตอยู่ของทั้งสาม อาจารย์เซนอูเต๋อได้แต่กล่าวว่า หากเป็นเช่นนั้น พวกท่านคงไม่อาจมีความสุขตลอดกาล เนื่องเพราะพวกท่านคนหนึ่งมีชีวิตอยู่บนความหวาดกลัวความตาย คนหนึ่งเฝ้ารอให้ถึงยามแก่เฒ่า อีกคนหนึ่งถูกขับเคลื่อนด้วยภาระอันหนักอึ้ง จนต่างก็หลงลืมหลักการและความหมายที่แท้จริงของการมีชีวิตอยู่ เช่นนี้จะมีความสุขได้อย่างไร จากนั้นอาจารย์เซนจึงเอ่ยถามชายทั้งสามคนนั้นต่อไปว่า ในความเห็นของทุกท่าน ความสุขคืออะไร คนแรกตอบว่า ย่อมเป็นทรัพย์สินเงินทองบันดาลความสุข คนต่อมาตอบว่า ความรักจึงนำมาซึ่งความสุข คนสุดท้ายตอบว่า ชื่อเสียงเกียรติยศต่างหากคือความสุข อาจารย์เซนกลับตอบว่า นั่นกลับไม่ใช่ ซ้ำร้ายพวกท่านสะสมสิ่งเหล่านี้มากเกินไป กลับยิ่งเพิ่มความทุกข์ ชายทั้งสาม มองหน้ากันด้วยความงุนงง อาจารย์เซนจึงกล่าวต่อไปว่า หากพวกท่านมีทรัพย์สินเงินทอง ความรัก หรือลาภยศสรรเสริญแล้ว ความกังวลว่ามันจะเสียไป ความโศกเศร้าเมื่อสูญเสียไปแล้ว รวมทั้งความปรารถนาอยากได้อยากมีมากกว่าเดิม จะกลายเป็นบ่วงแร้ว คอยพันธนาการพวกท่านเอาไว้ กลายเป็นการเพิ่มพูนความทุกข์ แต่หากพวกท่านต้องการความสุข ก็ต้องปรับเปลี่ยนความคิดดังนี้ อันว่าทรัพย์สินเงินทอง เมื่อมีมากจงทำบุญทำทาน จึงจะเป็นสุข ความรักนั้นต้องรู้จักการเสียสละการให้ค่อยมีความสุข ส่วนเกียรติยศชื่อเสียง จงนำมาใช้เพื่ออำนวยประโยชน์สุขให้ส่วนรวม เช่นนี้ จึงเป็นความสุขโดยแท้ จบนิทานเซนเรื่องความสุข อยู่ที่ไหน ขอขอบคุณแหล่งข้อมูล ธรรมะแอนธรรมะ .wordpress.com นะคะ